ลูกนี้ก็โอ้โหซุปเปอร์เซฟครับผู้รักษาประตู โอ้คุณหมอแสบครับที่มีทีมงานมาเชียร์ครับสำหรับวันนี้ สุนทรได้บอลกันลองซับอีกครั้งหนึ่งกันหลุดออกหลังไป โอ้นี่พิษอนามัยมาเชียร์เลยครับนี่
คนไข้อย่าเพิ่งเป็นอะไรเด้อ
ประชาสัมพันธ์ไปยังคนไข้ที่จะป่วยครับ ห้ามนะครับ เดี๋ยวหลังจบคู่นี้ก่อนครับค่อยป่วย มาแล้วครับที่เอกสิทธิ์หมายเลข61ท่านพอสมสนองหูทำจริงลูกนี้ไม่กระจายกันครับบอลหลุดออกข้างสนามไป ทุ่มสั้นๆมาบรรจงคืนก็ไม่ดีครับหลุดออกข้างไปเช่นกันครับ ทุ่มยาวขึ้นมาเก็บบอลไม่ได้มาที่จักรพงศ์คืนบอลไม่ดีเหมือนกันอาทิตย์โดนเคลียร์ได้เหมือนกันครับจักรพงศ์จักรพงศ์เอกสิทธิ์จักรพงศ์มาแล้วตามช่องโยนมาเลยจักรพงศ์กับงูมันไม่มีโอกาสเป็นบอลครับซับอีกทีหนึ่งครับ หลุดออกหลังไปครับโอ้โห ยังไม่มีสกอร์เพิ่มครับ โอ้โหยังไม่มีสกอร์เพิ่มกับเพิ่มพูนฟาร์มครับแต่ก็ยังบุกกดดันต่อเนื่องครับ สิริพูนทรัพย์นี้ยังตั้งเกมไม่ติดครับ ดูลูกนี้ก็ออกหลังสนามไปเลยครับเก็บบอลได้ด้วยครับผู้ชมครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับ เล่นสั้นมาที่หมายเลขสติเก็บบอลได้ ก็ไม่ได้รีบร้อนครับบอลนำห่างครับค่อนข้างห่าง2 ประตู สิริพูนทรัพย์ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับแล้วแต่เวรแต่กรรม แต่บอลมาอาทิตย์อาทิตย์กินบอลมาเลยที่สองกันโอ้โห โอ้โหเพื่อนไม่เจอครับหลุดออกหลังไป โอ้โห
มาบ่ทัน เม็ดนึง
โยนมาสันติยึกยักคืนกลับไป เล่นสั้นๆเคาะตามจังหวะครับไม่ได้รีบร้อนอะไรครับเพราะสกอร์นี้นำห่างอยู่ 3-1 เวลาน้อยลงไปทุกทีแล้วครับสำหรับเพิ่มสิริพูนทรัพย์ มาแล้วตอนนี้บอลมันออกไปแล้วครับ โอ้เสียดายครับบอกกรรมการครับน่าจะขยายสนามให้ใหญ่กว่านี้ครับ สุนทรเอามาเข้าทางทวีศักดิ์ ทวีศักดิ์ สุนทรดู ตีผู้รักษาประตูรับกริบไม่มีปัญหาอะไร โยนยาวมาทางพอสมสนองครับ มายังไงกระดกลูกนี้ ยังไม่ผ่านบรรจง บรรจงดึงบอลมาที่สุนทร เข้าซ้ายแล้วเรียบร้อยไปเลยครับ โอ้ ยิงไม่ไว้หน้าพอสมสนองเลยครับ นี่ลูกน้องมาเชียร์เยอะนะครับนี่ โอ้ อัดไปแล้วครับ 4 ประตูต่อ 1 ครับ เพิ่มพูนฟาร์ม โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ สิริพูนทรัพย์ เปลี่ยนตัวกันแล้วอะไรกันแล้วครับ ยิง โอ้โห ไม่ได้ลุ้นอะไรครับ ออกไปเลยครับ มาที่จักรพงศ์
มาสู้ๆ
ตีสับรอไปดีเลยครับ คืนกลับไปผู้รักษาประตู เกือบตั้งตายแต่ยังได้ มาจักรพงศ์ มาที่สันติครับ โอ้โห ความชิงสวยครับคู่นี้ มาดูว่า สันติ
โอ้ มันเอาอีกแล้วนั่น
ยังได้ คืนกลับมาสุนทร สุนทรนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาหนักทั้งคู่ครับ สันติคืนกลับไปครับ มันยาวไปครับ แต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับ ข้ามคานออกไปครับ ไม่ตรงกรอบ อัตชาครับ เตะลูกนี้ข้ามคานออกไป คืนกลับไปที่อาทิตย์ ไม่ได้รีบอะไรครับ สกอร์ตามหลังอยู่ ลูกนี้ก็เกือบจ่ายสั้นไป มาที่เอกสิทธิ์ สิทธิสอน ทวีศักดิ์ลูกนี้โดนเข้าข้างหลัง แต่ไม่ว่าอะไรครับ ผู้ตัดสินมองแบบนั้น
โอ้ย เอาอีกแล้ว
อาจจะช้าไม่ทันครับลูกนี้ ปล่อยบอลค่อยๆไหลออกหลังไป เล่นสั้นๆมาอาทิตย์ ทวีศักดิ์ ทวีศักดิ์จะแหวกไปเองไปได้ แต่มันชมพูเยอะไปหมดครับ ไปไม่ได้ ลงมาที่สันติ มองหาเพื่อนมีใครไหม จับหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ โดนแย่แต่ยังไม่ได้ อัตชา โยนไปไม่ผ่านผู้รักษาประตู ดูว่าไม่มีใคร มีใครไหม สนใจครับ ลูกนี้ยึกยักหาแทงมา มันไม่ทะลุครับ โดนลักไก่ครับ เกือบตรงกรอบครับ แต่มันไม่เข้ากรอบครับ หลุดออกมาไปลูกนี้